กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 10 เดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนมีโปรโมชั่นใหม่เช่นเดียวกัน ใครที่เป็น IB กับ Forex for You นะครับนักลงทุนชวนเพื่อนของนักลงทุนเนี่ยมาเทรด ถ้าเพื่อนเปิดบัญชีแล้วนักลงทุนจะได้รับโบนัสทันทีเลย 50 เหรียญนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ให้เยอะแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยกับใครที่เป็น IB กับ Forex for You XM ครับผมเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับเราพาทุกท่านไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับนักลงทุนโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 1.99% S&P 500 นะครับปรับตัวปิดลบไป 3.20% NASDAQ ปรับตัวปิดลบไป 4.29% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวปิดร่วงลงกว่า 600 จุดในวันจันทร์ที่ผ่านมาขณะที่ดัชนี S&P 500 ดิ่งหลุดจากระดับ 4,000 จุดเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปี เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นเป็นวงกว้างท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยคุณคริสติน่า ฮูเปอร์นักวิเคราะห์จากบริษัท Invesco ในรัฐนิวยอร์กกล่าวว่าบรรยากาศการซื้อขายในตลาดนิวยอร์กยังคงถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าเศรษฐกิจอาจจะเผชิญกับภาวะถดถอยหากเฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังเผชิญหน้าจากหลากหลายปัจจัยลบซึ่งรวมไปถึงอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนและปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้นะครับ Fed Watch 2 ของ CME Group เนี่ยบ่งชี้ว่าขณะนี้นักลงทุนให้น้ำหนักกว่า 75% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมวันที่ 14-15 มิถุนายนซึ่งเพิ่มขึ้นจากระดับ 19% เมื่อเดือนที่แล้วครับ นอกจากนี้นะครับตลาดยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของจีนที่มีการชะลอตัวลงหลังจากที่รัฐบาลจีนประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์เมืองสำคัญเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยล่าสุดแล้วทางการจีนเปิดเผยว่ายอดส่งออกของจีนเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3.9% ในเดือนเมษายนซึ่งเป็นการขยายตัวในอัตราที่ต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2563 และชะลอตัวลงอย่างมากจากเดือนมีนาคมที่มีการขยายตัวถึง 14.7% ครับ ต่อมาครับเราพาทุกท่านไปดูข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็ปิดลบไปคืนที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันดีกว่าครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปรับตัวปิดร่วงลงกว่า 6% ในวันจันทร์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่จีนใช้มาตรการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้และบางส่วนของกรุงปักกิ่งเนี่ยเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันนับจนถึงขณะนี้นะครับเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีนแล้วก็ประชากรจำนวน 25 ล้านคนยังอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ขณะที่กรุงปักกิ่งถูกล็อกดาวน์ในบางพื้นที่และมีการใช้มาตรการควบคุมการเดินทางของประชาชนเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามนโยบายของภาครัฐซึ่งก็คือโควิดเป็นศูนย์นักลงทุนกังวลว่าการที่จีนเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกใช้มาตรการล็อกดาวน์เป็นเวลานานอาจจะส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมันโดยหลักฐานล่าสุดก็คือการนำเข้าน้ำมันของจีนเนี่ยลดลง 4.8% ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว นักลงทุนจับตานานาประเทศเตรียมใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียนะครับโดยที่ประชุมผู้นำ G7 ในช่วงของวันก่อนหน้านี้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียขณะที่นางเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า European Commission ซึ่งเป็นองค์กรบริหารของสหภาพยุโรปเสนอให้ประเทศสมาชิก EU ระงับการนำเข้าน้ำมันดิบและก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นจากรัสเซียเพื่อตอบโต้การที่รัสเซียใช้กำลังทหารบุกโจมตียูเครนครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับนักทุนราคาทองคำก็ปิดร่วงไปอีกแล้วนะครับผมประมาณ 24.2 เหรียญในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำของเราก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,855 นะครับมีการ bounce กลับขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็โดยภาพรวมยังถือว่าค่อนข้างอ่อนค่าเลยทีเดียวโอกาสในการจะปรับตัวอ่อนค่าก็ยังมีต่อเนื่องสืบเนื่องจากอะไรครับสืบเนื่องจากว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยพุ่งขึ้นแตะระดับ 3.185% ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่ปี 2561 ขณะที่ดัชนีดอลลาร์พุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 20 ปีคืนที่ผ่านมาครับทั้งนี้นะครับการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยจะลดความน่าดึงดูดของทองคำโดยทำให้สัญญาทองคำมีราคาแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองเงินสกุลอื่น หลักๆก็เกี่ยวข้องกับประเด็นของธนาคารกลางสหรัฐทั้งนั้นเลยครับนักทุนแล้วก็ไม่ใช่แค่ทองคำของเราอย่างเดียวไม่ใช่แค่น้ำมันที่โดนเทขายคริปโตเคอเรนซี ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแท่งเทียนนี้เลยล่ะตอน 7 โมงร่วงหลุด 30,000 ไปเป็นครั้งแรกเลยนะครับยังไงทุกท่านใครที่เทรดช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับตลาดยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับการคอมเมนต์ของธนาคารกลางสหรัฐการที่ตลาดมีการเทขายแบบนี้เนี่ยเป็นการสะท้อนบ่งชี้เลยว่าเริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวของประธานเฟดแล้วนะครับสวนทางกันกับสิ่งที่ประธานเฟดพูดออกมาและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ